โลโลโตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มที่นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA กันอีกแล้วนะครับพบกับเทเวอร์หัวล้านคนเดิมนะฮะ <laughs> มาวันนี้เราก็อยู่กับรายการช่างอั๋นโมดิฟายกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาเจ้าเทรเวอร์คนเดิมของเรานี่ครับไปหาช่างอั๋นกันนะครับไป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  let's go ยกล้อหน่อยอ๋อ โอ้โหโคตรซิ่งเฮ้ย อะไรวะเนี่ย รถขนรถว่ะ ผมว่าเรามาปล้นรถขนรถดีกว่าทุกคน ผมว่าเรามาปล้นรถคันนี้ดีกว่าเฮ้ยลงมาเดี๋ยวนี้ นี่คือการปล้น ฉันจะเอารถคันนี้ไปขายให้ช่างอั๋นนะฉันจะได้มีตังค์ไปซื้อรถคันใหม่ <laughs> ไปไปไปทุกคน เดี๋ยวเราเอารถคันนี้นะครับไปขายให้ช่างอั๋นกันนะ ดูซิว่าช่างอั๋นจะให้เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะไปกวนตีนช่างอั๋นอีกแล้วนะครับผมเห็นเรือไหมไหนเห็นเรือไหมเห็นรถขนเรือไหมทุกคนช่วงนี้เขาก็มีการแข่งเรือนะครับเราก็เลยอยากได้รถที่มันแบบว่าวิ่งบนน้ำได้นะครับผมดูซิว่าช่างอั๋นจะทำได้หรือเปล่านะครับเห็นไหมมีรถขนเรือเพียบเลยนะครับช่วงนี้ เป็นช่วง เขาเรียกว่าไงอ่ะคนใช้เรือกันเยอะนะครับผมเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆคอนเทนต์วันนี้เราจะมาทำรถกับเรือบวกกันนะครับถ้ารถกับเรือบวกกันจะเรียกว่าอะไร งงไหมงงไหมตอนนั้นผมทำรถเก๋งบวกกระบะกลายเป็นกระเบงนะแต่นี่รถบวกเรือมันจะเรียกว่าอะไรครับมันรอเรือเหมือนกันน่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะฮะ มาหาช่างอั๋นกันดีกว่านะครับนี่มาถามช่างอั๋นดีกว่าว่าเราจะได้ราคาเท่าไหร่สำหรับรถคันนี้นี่ ช่างอั๋น ผมเอารถมาขายให้เนี่ย4 คันช่างอั๋นให้เท่าไหร่โทษทีว่าเทเวอร์ฉันไม่รับซื้อของโจรอ่ะโอ้จบเลยอย่างนี้อ่ะเอาเป็นว่าช่างอั๋นผมมีคอนเซปต์ดีๆมานำเสนอผมอยากได้รถที่มันวิ่งบนน้ำได้ช่างอั๋นพอจะมีไหมแม่ไอเทเวอร์ ฉันสักอย่างทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วงั้นจัดมาเลยช่างอั๋นเอาแบบเฟี้ยวๆเลยนะได้เลยเทเวอร์รออยู่นี่ของดีมักอยู่หลังร้าน มาเดี๋ยวเราจะเอารถนะครับผมรถบวกเรือไปให้เทเวอร์กันนี่ทุกคน <laughs> รถบวกเรือของจริงเนี่ยดูดิอ้าวขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนขึ้นยังไงอ๋อขึ้นอย่างนี้นะครับผมอ้าว ขึ้นอย่างนี้แล้วจะขับยังไงล่ะช่างอั๋น <laughs> ขึ้นอย่างนี้แล้วจะขับยังไงเล่าขึ้นทางนี้ดิขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้อ้าวมันไม่ยอมขึ้นมาทุกคน หรือว่า ผมจะต้อง ยกคนขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วก็กด ขึ้นรถแบบนี้ ปึ๊บดูซิมันจะขึ้นทางไหน ช่างอั๋นเดินไปละช่างอั๋นเดินไปละอันนี้ผมไม่ได้บังคับตัวละครนะทุกคน ผมไม่ได้บังคับตัวละครแต่อย่างใดนะ ดูซิว่าจะขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้เหมือนเดิมแล้วมานั่งตรงนี้เหมือนเดิม <laughs> เอ้ยจะขึ้นยังไงเนี่ย ผมว่ามันมีวิธีขึ้นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมโดยใช้เมนูนะฮะนี่ครับ teleport to into closest vehicle นะครับผม แบบนี้มันจะขึ้นรถนะครับรถคันไหนที่มันขึ้นไม่ได้นะใช้วิธีนี้ขึ้นได้ทุกคันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราเอารถไปให้เทเวอร์ดีกว่านะครับผมนี่ถูกใจเจ้าเทเวอร์แน่นอนนะครับผม เป็นรถแบบออฟโรดยกสูงนะฮะแถมยังลุยน้ำได้อีกนะรับรองว่าเฟี้ยวจัดๆนะครับผม ลงรถลงรถ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ <laughs> อ่ะเทเวอร์ดูซิเป็นไงถูกใจหรือเปล่าโอ้ช่างอั๋นโคตรถูกใจเลยโอ้โหล้อใหญ่มากแล้วดูโช้คครับโอ้โหโช้คนี่ข้างละ4ตัวนะครับผมเอาเรื่องจัดๆนะฮะแล้วเป็นขับเคลื่อนแบบ 4 wheel drive ด้วยนะฮะหรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะยกสูงครับแล้วก็ด้านบนนี่รู้สึกว่าจะเป็นเรือนะฮะ เป็นเรือนะครับแล้วก็มีใบพัดตรงนี้ด้วยเห็นปะ มีใบพัดตรงนี้2ใบพัดนะครับรับรองว่าแรงแน่นอนนะครับผมแล้วดูข้างบนนะวางเครื่องอะไรครับเหมือนจะเป็นเครื่อง V8 นะครับผม V8 Supercharger นะฮะดูครับท่อออก2ทางแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ยเอาเรื่องจัดนะครับผมข้างบนก็เป็นเรือนะมันคือเรือบวกรถนะครับจะเรียกว่าอะไรดีด้วยทุกคนลองช่วยเม้นบอกกันหน่อยนะครับผม <laughs> ผมเรียกไม่ถูกจริงๆนะ จะเป็นเรือหรือจะเป็นรถนะตอนนี้ก็ผสมร่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไหนลองขับดูซิ มันจะเป็นอย่างไรช่างอั๋นไปกับผมเปล่า ช่างอั๋นต้องไปกับผมแล้วมั้ง สตาร์ทเครื่อง นี่มอนมอนมอนโอ้ยเครื่องแรงอยู่เครื่องแรงอยู่มาช่างอั๋นขึ้นมากับผมดีกว่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ดูซิขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้นะครับแล้วดูนั่งอะไรอยู่ตรงนั้นอ๋อมันมีที่นั่งอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมอย่างนี้แล้วก็พาสาวๆไปเที่ยวได้สิเนี่ย ไปครับลุยกันหน่อย โอ้โหอย่างแรงอย่างแรง เฮ้ย V8 จริงปะเนี่ย แต่เหมือนแบบล้อเราใหญ่ไงมันก็เลยอาจจะดูแบบช้าๆนิดนึงนะครับผมโอ้ยช่างอั๋นทำให้มันแรงกว่านี้ได้ไหมได้ดิเทเวอร์จอดก่อนเดี๋ยวฉันจะปรับให้นะไปที่เมนู custom นะครับผมแล้วก็เราจะไปที่ Engine นะครับเปลี่ยนเป็น level 4เบรก level 4นะครับผมเฟืองเกียร์ level 4นะครับเกาะ level 4นะครับผมเปลี่ยนสีได้ด้วยอยากได้สีอะไรอะ สีอะไรดีสีอะไรดีสีอะไรสวยสีแดงแรงฤทธิ์สีเหลืองไหมสีชมพูไหมโอ้โหเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ yellow yellow <laughs> แล้วก็มีเอ็กต้าไหมไม่มีเอ็กต้านะใส่ไฟซีนอนนะครับผมแล้วก็ใส่เทอร์โบฮะแล้วก็ปรับแรงม้าสักหน่อยเอาอย่างละ5ก็พอนะครับผม แล้วก็ปลดล็อกความเร็วด้วยนะครับ ไหนดูซิวิ่งดีกว่าเดิมเปล่า โอ้วิ่งดีกว่าเดิมครับคราวนี้พุ่งพุ่ง แบบนี้ที่มันต้องแบบนี้รถซิ่งอ่ะทุกคนโอ้วิ่งไปแล้ว200กว่าครับผม โอ้โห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 ปาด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 ชนโอ้โห ไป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 ไหนขอไปวิ่งลงน้ำหน่อยดิ ขอไปวิ่งลงน้ำหน่อยดูซิว่ามันลงน้ำได้เปล่า อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องทุกคน ลงน้ำได้ด้วยครับโอ้โหแล้วอย่างซิ่งครับผม เป็นรถที่ซิ่งมากนะฮะโอ้โห พอลงน้ำปุ๊บก็ซิ่งเหมือนกันว่ะทุกคน นี่โอ้โหเอาเรื่องว่ะทุกคนครับ มันคือเรือดีๆเลยนะทุกคน มีใครวิทยุมาไม่รู้ครับเดี๋ยวผมลองกด E ดูดิ มันจะรับอะไรได้เปล่า เอไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรนะผมกด E แล้วก็ไม่มีอะไร คือสรุปคือเราสามารถลงน้ำได้นะครับผม เอาเรื่องจะจัดติดในตัดในน้ำด้วยไหมดูดิ โอ้ <laughs> โคตรซิ่งอะทุกคน ติดในตัดในน้ำได้ด้วยเนี่ยโอ้ยเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดเฮ้ยผมมีอยู่ที่หนึ่งอยากจะไปมากเลยนี่ตรงนี้ตรงน้ำตกเนี่ยถ้าจะมันดีนะครับผมมาเดี๋ยวเราเอารถลงตรงนี้เลยนะฮะ ไปครับลุยลุยลุย เอารถลงตรงนี้ไปเลยนะครับนี่ลุยน้ำลุยน้ำโอ้นี่มันรถหรือเรือวะเนี่ยโอ้เรียกไม่ถูกเลยนะครับผม นี่ตรงนี้มันจะมีน้ำตกอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะวิ่งผ่านน้ำตกลงไปนะครับ ดูซิว่าจะมันแค่ไหนนะครับผมล่องแก่งล่องแก่งอารมณ์เหมือนล่องแก่งเลยนะฮะ ไป พอที่ตื้นๆเราก็จะใช้เป็นรถนะครับตรงไหนลึกเราก็จะใช้เป็นเรือนะโอ้โหปรับโหมดไม่ทัน <laughs> ไปฮะทุกคนนี่ฮะจังหวะนี้ครับ เราจะลงน้ำกันแล้วทุกคนนะ ไปไปไป มาแล้วโดดลงน้ำตกไปเลย วู้ฮู้ ตูมโอ้โหอย่างแรงอย่างแรง ตรงไหนตื้นๆนี่เราใช้ล้อนะครับตรงไหนไม่ตื้นเราก็ใช้เป็นเรือนะโอ้โหวิ่ง140นะครับผม โอ้โหโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงไปฮะ ไปฮะทุกคนไปฮะโอ้โหโอ้โหไปโอ้โหสุดยอดความแรงจริงฮะ โอ้ยล่องแก่งล่องแก่งเอ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราวิ่งขาขึ้นได้ไหม ขาลงเนี่ยผมว่าลงได้สบายๆอยู่นะแต่ถ้าขาขึ้นเนี่ยเราจะวิ่งได้หรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะขาขึ้นนะขาขึ้น ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน โอ้รถคันนี้มันอเนกประสงค์จริงว่ะใช้ได้หลายงานจริงทุกคนนะ ไปครับไปครับยิงยาวไปยิงยาวไป ดูสิว่าจะขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่าครับนี่โอ้โห สบายมากทุกคน ไปฮะโอ้โหทุกคนนะสุดยอด ผมอยากได้รถแบบนี้มานานแล้วทุกคนนะ อยากได้รถแบบนี้มานานแล้วโอ้โหตรงนี้ขึ้นไหวเปล่าขึ้นไหวเปล่ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ชิวๆครับผมเป็น2ใบพัดนะ แรงมากแรงมาก ตรงไหนที่ใช้ล้อวิ่งได้นี่ก็คือแบบโอ้โหโคตรแรงนะครับผม ไปฮะนี่ ดูสิว่าเราจะขึ้นไปบนน้ำตกได้หรือเปล่าน้ำตกโคตรชันน่ะทุกคน ชันแบบชันมากนะฮะ ดูสิว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม ผมว่าตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ว่ะ อาจจะต้องให้หน้ารถเถินอีกสักหน่อยนึงอะแล้วก็ยิงไอ้ตัด โอ้โหมันไม่ได้อะทุกคน มันต่ำไปมันต่ำไป มันไม่ใช่มันต่ำไปดิมันชันไปนะครับผมมันชันไป อย่างนี้ติดในตัดได้ไหมแล้วก็ยกล้อ โอ้โหไม่ได้ครับผมไม่ได้มันชันเกิน ชันเกินชันเกินแต่ผมเห็นทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายมีอะไรบางอย่างอยู่นะ มีอะไรบางอย่างอยู่นะ มีทางอยู่มีทางอยู่ เอ้ยแล้วมันคุยวิทยุอะไรกันก็ไม่รู้อะทุกคน เนี่ยได้ยินไหม เหมือนมันคุยวิทยุอะไรกันไม่รู้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาขึ้นทางนี้ดูครับว่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โหขึ้นได้ครับทุกคน เอาเรื่องจัดๆเจ๊ขึ้นทางนั้นไม่ได้เรามาขึ้นทางนี้แทนนะครับผม <laughs> ยิงตัดหน่อยโอ้ โหโคตรแรงโคตรแรงโอ้ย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 แหกโค้งแหกโค้ง เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย อ๋อโอ้โหผมโคตรชอบเลยว่ะรถผสมเรือนะฮะ รถบวกเรือ คลิปหน้าเดี๋ยวเราเอารถบวกเครื่องบินดีไหมทุกคน ถ้าจะมันดีนะถ้าจะมันดีตีตัดไปโอ้ โคตรแรงอะทุกคนไม่ใช่แรงธรรมดา แรงแบบแรงโคตรอะ นี่โอ้ดอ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  โอ้ย เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับผมนี่เราวิ่งมาเจอวัดพอดีเลย เราแวะไปไหว้พระกันสักหน่อยดีไหมทุกคน นะไหนๆก็มาแล้ว หรือเราจะไหว้กันตรงนี้ดี ผมว่าไหว้กันตรงนี้ก็ได้นะผมสาธุนะขอให้ผมเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ผมไม่เจออุบัติเหตุนะสาธุนะ <laughs> ไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยครับผมไอ้ผมว่าไป drag meet ดีกว่าไหมนะไหนๆก็ไหนๆละเอารถเรือไปลอง drag meet กันดูบ้างดีกว่านะครับดูซิว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะครับผม ไป let's go มาครับถึงคิวเราแล้วนะครับผมมาดูซิว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่าครับนะรถล้อใหญ่ๆแบบนี้อาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะครับผม แต่ว่าต้องลองดูก่อนนะต้องลองดูก่อนนะครับผมเจอกับรถอะไรไม่รู้นะเหมือนเป็นรถบ้านนะฮะ รถบ้านจะมาสู้รถเราได้เปล่ารถเรานี่สุดยอดเลยนะ <laughs> และไอ้นี่มันมาชนอะไรอยู่นี่วะเนี่ย ไปทางนู้นไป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  มาครับเจ๊พร้อมแล้วพร้อมลุยนะรถก็วิ่งได้เรือก็วิ่งได้วันนี้เราจะมาวิ่ง drag กันนะครับผมพร้อมลุยครับที่ 2 1 ไป จังหวะนี้ครับสับ3สับ4สับ5สับ6สับ7ไปแล้ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็พุ่งไปต่อครับผมไปกันแล้วครับ V8 Supercharge ครับจังหวะนี้13 วินะครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นเวลาที่ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้ได้13 วินี่คือแบบโอ้ สุดๆอะทุกคน
That's it? That's a lot of you?
ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋ง
Fucking pathetic.
นะครับแต่ว่าตังเราทำไมติดลบก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมตังติดลบขนาดนี้ นะไปต่อไปต่ออีกสักแมตช์ดิอีกสักแมตช์เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองยิงในตักดูนะครับผมดูซิว่าจะวิ่งดีกว่าเดิมไหมนะ ไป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  อยากรู้เหมือนกันว่าจะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่าคราวนี้ โอเคเบรกเบรกเบรก รอคิวรอคิว โอ้รถเรานี่มันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาจริงๆว่ะทุกคน ใหญ่แบบใหญ่จัดๆอ่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม <laughs> <laughs> มีแต่รถคันเล็กๆนะครับผมดูนี่คันนี้ยิ่งเล็กกว่าเดิมนะครับผมดูดิ เล็กมากนะครับแต่แต่งแบบโอ้โหแต่งแบบไล่เบาอ่ะดูดิฝากระโปรงหลังไม่มีอ่ะ <laughs> bumper หลังก็ไม่มี bumper หน้าก็ไม่มีมึงแต่งรถไงของมึงวะ <laughs> โคตรไล่เบาเลยฮะไล่แบบไล่ไปไกลๆ <laughs> หรือมันบั๊กก็ไม่รู้คันนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็รอคิวกันต่อไปนะครับผมมาถึงคิวเราแล้วครับดูซิว่าเราได้แข่งกับใครนะเขาบอกว่าเราได้แข่งกับไอกี้เรโทนั่นก็คือเจ้า R32 นั่นเองนะครับผม มาดูซิว่าเจ้า R32 มันจะแรงจริงหรือเปล่านะ burn ยางรอเลย burn ยางรอเลยจังหวะนี้ ไหนดูซิว่า R32 มันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวเรายิงในตัดด้วยนะจะได้แบบแรงๆนะครับผมเจ๊พร้อมแล้วเจ๊ มาครับจังหวะนี้ 3 2 1 ไป โอ้โห โอ้โห300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับจังหวะนี้แล้วก็เข้าเส้นชัยครับ10 วิครับผมโอ้โห ระเบรกอยู่กึกเลยฮะ10 วินาทีนะครับผมเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดโอ้ย มันต้องอย่างนี้สิรถเราเฮ้ยผมว่ารถเรามันทรงออฟโรดอะเอาไปวิ่งออฟโรดหน่อยดีไหมแบบว่าไปวิ่งขึ้นเขาอะไรเงี้ยนะดูซิว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับผม สงสัยอยู่เหมือนกันนะอ่ะมาที่ทางขึ้นเขานะครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งขึ้นเขาดูบ้างนะครับผม มาครับเอาเรือมาขึ้นเขา <laughs> เอาเรือมา ลุยเขากันหน่อยนะครับผมนี่วิ่งขึ้นเขากันแบบมันๆนะครับ โอ้โหเป็นไงออฟโรด ทั้งออฟโรดแล้วก็ทั้งออฟเรือนะฮะทั้งออฟน้ำด้วยนะครับผม วิ่งบนน้ำก็ได้นะวิ่งบนบกก็ได้บนบกนี่ไปได้หมดนะเพราะว่าเราเป็นรถออฟโรดนะฮะโอ้โห สุดยอดจะ มันจะบรรยายยังไงนะทุกคน <laughs> อยากได้สักคันว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ย วันหน้าเราเอารถไปบวกไอ้เครื่องบินดีกว่าไหม นะจะได้เป็น จะได้เรียกไม่ถูกว่ะ <laughs> เอาจริงๆแค่รถบวกเรือที่ผมก็เรียกไม่ถูกแล้วใครเรียกว่าอะไรลองเม้นต์กันหน่อยนะครับผมเรียกไม่ถูกจริงๆว่ะมันรอเรือเหมือนกันไง ถ้ามันเป็น อักษรคนละตัวมันก็จะเรียกแบบแปลกๆได้อยู่นะ แต่นี่มันรอเรือเหมือนกันน่ะเลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับผม ไปฮะรถบวกเรือ ขึ้นเขา ขึ้นเขามันๆเอ๊ะแต่รถคันนี้มันมีวิทยุตลอดเวลาเลยว่ะ ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเหรอรถคันนี้ อาจจะเป็นรถหน่วยกู้ภัยก็ได้นะเพราะว่ามันมีวิทยุมาตลอดเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ search word search word อะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ออกเหมือนกันนะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ พยายามอยากเรียนภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่ก็เรียนไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่รู้เป็นไรนะสมาธิก็ไม่มีนะครับผมแต่ผมชอบฟังเพลงฝรั่งนะชอบฟังเพลงสากลนะ แต่ก็ไม่ค่อย ไม่รู้ดิ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยอะ <chuckles> ใจนี่อยากเก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะครับผมจะได้ไปเล่นเกมเนื้อเรื่องจะได้รู้เรื่องนะ เผื่อแบบใครอยากดูเกมเนื้อเรื่องนะ เนาะแต่เกมเนื้อเรื่องภาษาไทยผมก็พอเล่นได้อยู่นะ ไปไปไปขึ้นเขาขึ้นเขา โอ้ยอย่างมันอย่างมัน ลุยเขาครับลุยเขาครับโอ้โหแล้วขึ้นมาถึงจุดสูงสุดบนยอดเขาได้แล้วเรียบร้อยครับผม ไปไปไปขึ้นอย่างนี้ได้เปล่า เหมือนจะติดเหมือนจะติดขึ้นได้ไหม ระบบขับสี่ทำงานหน่อย ฮึบฮึบ ฮึบขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงเนี้ยโอ้โหขึ้นได้ว่ะทุกคน ขึ้นมายังไงก่อนโอ้โห แต่นี่คือจุดสุดยอดนะครับไม่ใช่จุดสุดยอดอย่างนั้นนะคือหมายถึงอันนี้คือจุดสูงสุดนะครับผมเฮ้ยผมใช้คำผิดไปหน่อยเรียกว่าถึงจุดสูงสุดของเมืองลอสซานโตสนะครับผมนะนั่นก็คือเขาลูกนี้นั่นเองนะฮะเมื่อไหร่ GTA 6 จะออกก็ไม่รู้นะอยากเล่นแย่แล้วนะครับผมนะเริ่มเบื่อ GTA 5 แล้วไปกันทุกที่แล้วไปจนแบบโอ้โหไม่รู้จะไปตรงไหนต่อแล้วนะเพราะว่าไปทุกที่แล้ว <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเรามาทำเรือบินนี้มันจะบินได้ไหม ในตัดไปครับจังหวะนี้ปอนโอ้ยมันบินไม่ได้ว่ะ มันต้องรอจังหวะมันต้องรอจังหวะจังหวะนี้แล้วก็ยิงในตัดไปพุ่งครับผมโอ้ยไปครับ เรือบินครับเรือบิน บินไปแล้วบินไปแล้วโอ้แล้วก็ลงเขาครับแล้วก็ชนต้นไม้เรียบร้อยโอ้โห มันแรงจัดมันแรงจัดไปวิ่งแถวทะเลหน่อยดิ แถวทะเลแถวชายหาดอะไรเงี้ย เผื่อไปเจอสาวๆสาวๆอาจจะอยากขึ้นกับเราด้วยนะ เนี่ยมา เราจะเจอสาวๆไหมเนี่ย เนี่ยครับมาเจอสาวๆใกล้ๆนะใกล้ๆขับมาเจอใกล้ๆ ใกล้ๆแล้วเราก็ใช้บอท บริการดนะครับผม บอทบริการดนะครับเชิญสาวๆนะฮะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเฮ้ยคนนี้ไม่เอาคนนี้ผู้ชายเอาแต่ผู้หญิง <laughs> เอาแต่ผู้หญิงครับเอาแต่ผู้หญิง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นได้เปล่า รู้สึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะครับรู้สึกว่าจะขึ้นได้แค่นี้นะแล้วโหนอะไรอยู่เนี่ย เจ๊ทำอะไร <laughs> เจ๊โหนอะไรอยู่ ช่างอั๋นบอกอะไรของมึง <laughs> เออมันแปลกๆนะครับผมจริงๆรถคันนี้มันเป็นรถลงทับนะ มันก็เลยอาจจะแปลกๆบั๊กๆนิดนึงนะครับผมไปนี่เรามาวิ่งตรงนี้ดีกว่า นี่มาวิ่งแบบลุย ลุยตรงนี้ดีกว่าครับผม ยี่หูโอ้โหเล่นน้ำกันมันเลยครับแบบนี้ น้ำเข้าเรือด้วยนะประเด็น <laughs> แต่ตั้งหน่อยครับ พุ่งหน่อยพุ่งหน่อยโอ้โหยังพุ่งยังพุ่ง ยังพุ่งโอ้โหพุ่งจัดพุ่งจัด เป็นรถที่แบบว่า ใช้งานได้แบบทุกที่จริงๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปีกนะผมว่ามันจะบินได้ก็ได้นะ คราวหน้าเราเอารถบวกเครื่องบินน่าจะมันดีว่ะเอารถบวกเรือบวกเครื่องบิน <laughs> เอาให้มันเป็นทุกอย่างเลยดีไหมเอามันบวกเรือดำน้ำไปด้วย ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวดีว่ะ <laughs> ดูว่าโอ้โหรถ สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยครับผม ไปได้อะไปได้อะแล้วเดี๋ยวผมตั้งลำดีๆก่อน ผมตั้งลำดีๆแล้วก็ในตัดไป โอ้ โคตรแรง <laughs> โคตรแรงอะทุกคน เดี๋ยวผมทำแบบนี้ได้ไหม ผมทำแบบนี้แล้วผมก็ยิงในตัด โอ้ โอ้ โอ้แรงเกินแรงเกินเอาเข้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาโผล่ตรงนี้เฉยเลย โอ้สุดยอดในความแรงนะฮะ แรงจริงแรงจริงเอ้ยผมว่าเอาไปลองเป็นรถไอรอนแมนดีกว่าไปเราต้องลองให้หมดทุกอย่างนะครับผมแม้จะได้รู้ว่ามันเร็วมันแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับมาตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวปรับสภาพอากาศนิดนึงนะโหเดี๋ยวผมตั้งแรมไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมไปที่ RAMP นะครับแรม ตั้งแรมไว้ตรงนี้นะเผื่อรถเราวิ่งมาขากลับนะเราจะได้แบบว่าเหินแรมกันนะครับผม ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราปรับรถของเรานะครับให้เป็นรถไอรอนแมนนะครับผมนั่นก็คือปรับ torque ปรับแรงม้าให้เป็น 9999999 ให้หมดเลยนะครับผมว่าคราวนี้ก็จะได้รู้แล้วว่ารถคันนี้ความเร็วสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะไปโอ้ โหยางแตก <laughs> ซ่อมรถซ่อมรถ ไปครับตอนนี้ล้อรถหายไปแล้วครับ เหลือแต่เรือแล้วครับล้อหายไปแล้วไปทุกคนไป จังหวะนี้เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวครับวิ่งไป700แล้วทุกคน800ไปแล้วทุกคน900ไปแล้วทุกคนนะ โอ้โหโคตรแรงครับผมจังหวะนี้วิ่งไป 1,000 ครับผม 1,100 1,200 ไปแล้วครับความเร็วโคตรเร็วเลยนะทุกคนนะ 1,300 1,400 โอ้โห สุดยอดในความแรงไปกันเลย 1,500 ไปแล้ว 1,600 ไปแล้วโอ้โห สุดยอดในความแรงครับผมโอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนครับถ้าไม่เบรกนี่มีปัญหาแน่นอน โอ้โหดูฮะ คือถ้าออกตัวจากหยุดนิ่งนี่คือมันจะยางแตกทั้ง4เส้นเลยนะครับผม เราจะต้องซ่อมรถนะซ่อมรถตอนวิ่งนะครับผม มาดูขากลับบ้าง ขากลับ ผมจะเพิ่มความเร็วโดยการใช้ nitrous boost on horn นะครับผม ไป nitrous boost on horn นะครับ nitrous boost on horn ครับ nitrous boost on horn ครับจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห2,700 3,000ไปแล้ว3,000ไปแล้วทุกคน3,600 3,800 4,000 4,300 ว้าว โอ้มาโคตรไกล มาโคตรไกลครับทุกคนแล้วดูโอ้โหลอยเหมือนเป็นยานอวกาศนะครับตอนนี้ความเร็ว 2,000 กว่านะทุกคนนะ ไม่มีอะไรฉุดเขาได้จริงๆครับผมแต่จังหวะนี้ลงน้ำครับจังหวะนี้ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ลงยังลงยัง ตูมโอ้โห จมฮะ กลายเป็นว่ารถเราจมน้ำครับแล้วก็ เครื่องสตาร์ทไม่ติดครับผม ไม่ติดครับ โอ้ต้องกลับบ้านเลยครับจังหวะนี้ ต้องกลับเดี๋ยวเราไปที่เครื่องสนามบินดีกว่า โอ้ไปสนามบินครับ อ้าว รู้สึกว่ารถจะบั๊ก <laughs> โอ้คือรถพังครับแล้วก็คนที่มากับเราก็จมน้ำตายนะฮะ <laughs> สุดยอดความแรงจริงครับและนี่ก็คือรถบวกเรือนะฮะโอ้โหใครอยากดู รถบวกกับอะไร ก็ช่วยเม้นบอกกันหน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำมาดูนะดูซิว่ามันทำได้หรือเปล่านะฮะ โอ้เฟี้ยวฟ้าวจัดนะครับผม สุดยอดแห่งความแรงครับรถบวกเรือ <laughs> โอ้โหเนี่ยเดี๋ยววันหน้าบวกเครื่องบินด้วยนะ บวกเครื่องบินตูมแบบนี้เลยตูมแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหโอ้โหยางแตกยางแตกอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ไหนๆก็ไหนๆละเอานี่ไปกินแล้วกัน โอ้มันเป็นอมตะว่ะทุกคนรถมันไม่ยอมพัง โอ้รถไม่ยอมพังอะ แย่